สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัตติยาภรณ์อาจวงษา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองโพนทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีนักเรียนทั้งหมด สามสิบห้า คน แบ่งเป็นชาย สิบหก คน หญิง สิบเก้า คน ดิฉันได้เข้าร่วมประเมินห้องเรียนคุณภาพ ของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง และได้ดำเนินการตามองค์ประกอบของห้องเรียนคุณภาพดังนี้
องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพทางกายภาพ ประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง การจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ครูผู้สอนจัดห้องเรียนให้สะอาด น่าอยู่ น่าเรียน และเอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น มีมุมรักการอ่าน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับผู้เรียน และฝึกการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นต้น หนึ่งจุดสอง ด้านบุคลิกภาพ และการปฏิบัติตนของครู ครูผู้สอนมีความตรงต่อเวลา และแต่งกายถูกต้องตามระเบียบทุกๆวัน มีบุคลิกภาพที่เหมาะสม วางตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและบุคคลทั่วๆไป ครูผู้สอนอุทิศตนเสียสละเวลา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคม องค์ประกอบที่สอง ด้านคุณภาพครู ประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูผู้สอนได้จัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บผลงานนักเรียนอย่างเป็นระบบ สองจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำสื่อที่หลากหลาย และจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกสนุกสนาน ไม่รู้สึกเบื่อ สองจุดสาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น การทดสอบก่อนเรียน และหลังเรียน การทำงานกลุ่ม การวัดผลจากผลงานนักเรียนที่ครูมอบหมายให้ เป็นต้น สองจุดสี่ การวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการจัดทำงานวิจัยนักเรียน ที่มีความบกพร่องด้านการอ่าน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหานักเรียนที่มีความบกพร่องดังกล่าว องค์ประกอบที่สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน ประกอบด้วย สามจุดหนึ่ง นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน และการสื่อสารตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดตามระดับชั้น
เยี่ยม อ่าปรบมือให้ตัวเอง
ครูผู้สอนได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก และจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกระบวนการให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้เป็นสำคัญ สามจุดสอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบเป็นไปตามหลักสูตรกำหนด ครูผู้สอนมีการสอบวัดผลการเรียนของผู้เรียนอยู่เสมอๆ ทำให้ผู้เรียนมีผลการเรียนเป็นไปตามที่หลักสูตรกำหนด สามจุดสาม นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ คิดวิจารณ์ และแก้ปัญหาได้ ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ มีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ คิดไตร่ตรอง มีวิสัยทัศน์ สามารถคิดได้ และสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง สามจุดสี่ นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูผู้สอนได้พัฒนาผู้เรียน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ด้านร่างกายมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆเดือน ด้านอารมณ์ มีการสวดมนต์ นั่งสมาธิทุกวัน เพื่อฝึกให้นักเรียนมีสติ สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ ด้านสังคม ผู้เรียนมีจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนให้สะอาด สวยงามอยู่เสมอเสมอ สามจุดห้า นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้งแปดประการ ตามหลักสูตรกำหนด ครูผู้สอนได้ส่งเสริมคุณธรรมทั้งแปดประการให้ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ อยู่ดีกินดี มีสุข รู้จักแบ่งปัน รู้จักเสียสละ และเป็นคนดีของสังคม
ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ